ถ้านักมวยปล้ำคนหนึ่งรู้กำหนดที่จะต้องลาออกอยู่แล้ว แต่การลาออกของเขาดันมีความคิดที่อยากจะทำอะไรให้น่าจดจำให้เป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิต ส่วนนักมวยปล้ำอีกคนหนึ่ง หากป้องกันแชมป์ไม่ได้ เขาจะถูกไล่ออกทันที เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้สถานีมวยปล้ำจะเล่าให้ฟัง จุดกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มขึ้นในศึกรอประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันสิบเอ็ด คู่เอกในตอนนั้นเป็นการปล้ำระหว่างจอห์นซีน่ากับ CM Punk แต่แมตช์ต่อสู้เริ่มเพียง สิบ นาทีเศษ อยู่ๆอาร์ทูธก็ออกมาปั่นป่วนคนดูที่ข้างสนาม ต้องบอกว่าอาร์ทูธกับจอห์นซีน่านั้นมีคิวจะต้องมาสู้กันในแมตช์การปล้ำชิงแชมป์โลกในศึก Capital Punishment ที่มันจะมาถึงนี้ทำให้ทั้งคู่เริ่มเปิดศึกใส่กันอยู่เป็นระยะ นักมวยปล้ำคนนี้ได้เข้ามาก่อกวนเด็กๆที่เข้ามารับชม ซีน่าเห็นท่าไม่ดีทำให้เขาคิดจะไปช่วยเด็กน้อย โดยที่ไม่ได้สนใจ CM Punk แม้แต่น้อย นั่นจึงส่งผลให้ซีน่าโดน CM Punk จับใส่ จี ที เอส พร้อมจับกดนับสามชนะไปได้ ชนะในครั้งนี้ทำเอา CM Punk ถึงกับสะใจที่เอาชนะเหนือยอดแชมป์คนนี้ได้ ด้านอาร์ทูธที่เห็นซีน่ายังเจ็บอยู่ เขาก็เลยเข้ามาเล่นงานซีน่าซ้ำเข้าไปอีกรอบ อาร์ทูธนั้นบอกว่าในศึก Capital Punishment เขาจะเอาชนะซีน่าและกระชากแชมป์โลกของซีน่ามาได้แน่นอน จากนั้นอาร์ทูธก็เดินจากไปพร้อมกับหยิบเข็มขัดแชมป์โลกของจอห์นซีน่าไปด้วย และแล้วศึก Capital Punishment ก็มาถึง คู่เอกเป็นการปล้ำชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อาร์ทูธเดินมาพร้อมกับเข็มขัดแชมป์โลกของจอห์นซีน่าสร้างความงงงวยให้กับคนทั้งสนามว่าชายคนนี้กำลังคิดจะทำอะไรกันแน่ และจอห์นซีน่าผู้เป็นเจ้าของแชมป์ก็เปิดตัวออกมา การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาทั้งสองได้ต่อสู้กันจนกินเวลาไปมากกว่า สิบห้า นาที ก็ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ ด้านอาร์ทูธที่ได้เล่นงานซีน่าจนบอบช้ำ แต่เขาก็ไม่สามารถปิดเกมนี้ได้ เพราะซีน่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ทำให้อาร์ทูธจึงลงไปปั่นป่วนคนดูอีกครั้ง เพื่อหวังให้ซีน่าไม่มีสมาธิในการปล้ำ เขาได้เดินลงไปแย่งหมวกของเด็กน้อยคนหนึ่ง พร้อมกับแย่งน้ำมากินหน้าตาเฉย เด็กน้อยคนดังกล่าวจึงเริ่มหมดความอดทน เด็กคนนี้จึงได้เอามือไปปัดแก้วน้ำให้หกใส่ตัวของอาร์ทูธ อาร์ทูธถึงกับผงะไปเล็กน้อย แต่นั่นก็ทำให้ซีน่าได้ตั้งหลักได้ ซีน่ารีบลงมาลากคออาร์ทูธขึ้นไปบนเวที พร้อมกับจับใส่ เอ เอ ไปอย่างรวดเร็ว และกดนับสามเอาชนะไปได้ ป้องกันแชมป์โลกของเขาเอาไว้ได้อีกครั้ง และในศึกเดียวกันนั้น CM Punk มีแมตช์ในศึกนี้ด้วยเช่นกัน โดยเขาได้เจอกับเรมิสเตริโอ ซึ่งพังก็โชว์ฟอร์มดีเช่นเคย เขาสามารถเอาชนะยอดนักปล้ำหน้ากากสายเหินเวหาได้ ทำให้เขาได้ความมั่นใจที่มากล้น มากขนาดที่ว่าชายคนนี้กำลังจะคิดการใหญ่อะไรบางอย่างอยู่ หลังจบศึก Capital Punishment หนึ่งวันถัดมาในศึกรอ CM Punk ออกมาพูดที่หน้าเวที เขาบอกว่าเขาคือนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกในตอนนี้ เขาสามารถเอาชนะทุกคนได้ ซึ่งเขาก็ทำให้เห็นแล้ว ไม่ว่าจะเอาชนะเรมิสเตริโอ หรือแม้กระทั่งจอห์นซีน่าก็ตาม ด้วยผลงานที่เขามีในตอนนี้ เขาต้องมีสิทธิ์ได้เป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกได้แล้ว ซึ่ง CM Punk ก็ได้ขอ จี เอ็ม ฝั่งรอ วางแมตช์ให้เขาได้ชิงแชมป์โลกของจอห์นซีน่า ในศึกที่จะจัดในบ้านเกิดของเขาอย่างศึก Money in the Bank ที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ ด้าน จี เอ็ม ฝั่งรอเมื่อทราบเรื่องนี้ก็ได้บอกว่า เขารับเรื่องที่พังขอแล้ว แต่ตอนนี้เขาขอให้พังออกไปจากเวทีนี้ก่อน ซึ่งพังก็ไม่ยอมและดื้อด้านให้ จี เอ็ม ทำตามสิ่งที่เขาขอ ด้าน จี เอ็ม ก็ทนลูกตื้อของพังไม่ไหว เขาจึงจัดให้ตามคำขอ แต่มีข้อแม้อยู่ว่า พังจะต้องเอาชนะการปล้ำแมตช์สามเศร้าให้ได้ก่อน หากชนะพังก็จะได้เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง แต่หากแพ้ผู้ที่ชนะในแมตช์สามเศร้าก็จะได้สิทธินั้นแทน โดยนักปล้ำที่เข้าร่วมทั้งสามคนได้แก่ CM Punk อัลเบโต เดริโอ และเรมิสเตริโอ เมื่อได้ฟังข้อเสนอนี้ทำให้พังถึงกับไม่สบายใจ แต่เขาไม่มีทางเลือกไหนที่ดีมากกว่านี้อีกแล้ว ซึ่งในค่ำคืนนั้น แมตช์การปล้ำสามเศร้าก็ได้เริ่มขึ้น ทั้งสามต่างต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยใช้เวลาต่อสู้กว่า สิบ นาทีก็ได้รู้ผล CM Punk ฉวยโอกาสเล่นงานเร ตอนที่เรกำลังเล่นงานเดริโอจนบอบช้ำ พังรีบชิงจับกดเดริโอ และเอาชนะลงไปได้ในที่สุด CM Punk กลายเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกอันดับหนึ่ง ได้ไปเจอกับจอห์นซีน่าในศึกใหญ่ Money in the Bank ที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า หลังจบแมตช์ดังกล่าว CM Punk ได้ประกาศว่าในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันเดียวที่จัดศึก Money in the Bank ตัวเขาจะหมดสัญญากับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในวันนั้นพอดี ซึ่งก่อนจะหมดวันนั้น เขาจะเอาชนะจอห์นซีน่าและจะเอาแชมป์เส้นนี้ออกไปจากสมาคมพร้อมกับตัวเขา
And trust me when I tell you, I am leaving with the W W E Championship.
ในศึกรอสัปดาห์ต่อมา ช่วงท้ายของรายการเป็นการปล้ำระหว่างจอห์นซีน่ากับอาร์ทูธในแมตช์พิเศษที่ชื่อว่า Table Match ด้านของ CM Punk ก็ได้เข้ามาขัดขวางจอห์นซีน่าทำให้ยอดแชมป์คนนี้พลาดท่าพ่ายแพ้ไปให้กับอาร์ทูธด้าน CM Punk ที่สามารถทำให้จอห์นซีน่าได้รับความพ่ายแพ้ เขาได้เดินกลับไปที่แท่นเปิดตัว แล้วพูดต่อหน้าแฟนๆนับหมื่น และรวมไปถึงผู้ชมทางบ้านอีกนับล้าน ด้วยใจความที่ว่า ตัวของเขาใจจริงก็ไม่ได้เกลียดจอห์นซีน่าแต่เขาเกลียดจอห์นซีน่าตรงที่ว่าชายคนนี้อ้างว่าตัวเองนั้นเจ๋ง ดูเก่งดูยิ่งใหญ่ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย เขาต่างหากที่เจ๋งที่สุด เขาคือคนที่เจ๋งเหนือกว่าจอห์นซีน่าและเจ๋งกว่าทุกๆคนบนโลกใบนี้ เพราะเขาคือ the best in the world สิ่งเดียวที่ซีน่าเจ๋งไปมากกว่าเขาก็คือ การเลียขาประจบเจ้านาย ซึ่งเขาทำไม่ได้ จากนั้น CM Punk ก็ได้ด่ากราดลามไปถึงเบื้องหลังของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ลามไปถึงผู้บริหารอย่างวินส์แม็กแมนและจอห์นลอเรเนติส เขาพูดถึงเบื้องหลังทั้งหมด รวมไปถึงโอกาสที่เขาที่มีความเป็นไปได้ในการขึ้นปล้ำคู่เอกของศึกเรสเซิลมาเนีย แต่แล้วมันก็ต้องพังทลายลง เพราะสตาร์ยุคเก่าได้เข้ามาบดบังรัศมีเขาไปจนหมด เขาเบื่อ เบื่อทุกๆสิ่งที่เกี่ยวกับสมาคมแห่งนี้ และอีกไม่กี่วันเท่านั้น ที่สัญญาของเขาจะหมดแล้ว เขาจะเอาชนะจอห์นซีนาและนำแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไปป้องกันแชมป์ในสมาคมอื่นๆ อย่าง Ring of Honor หรือไม่ก็สมาคม New Japan Pro Wrestling CM Punk ได้พูดสิ่งที่อัดอั้นมานาน เขาพูดออกไปทั้งหมด จนทำให้ทีมงานสั่งตัดเสียงไมค์ของพัง เพราะหากพังพูดไปมากกว่านี้ ความลับต่างๆของสมาคมอาจจะทำให้หลายคนล่วงรู้ได้ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวว่ากันว่าบางส่วนนั้นมันคือการด้นสดของ CM Punk โดยชายคนนี้ได้อิงจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงบนสังเวียนแห่งนี้ อีกทั้งผสมกับบทบาทของตัวเองเข้าไปอีกด้วย โดยวงการมวยปล้ำจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่าไพบอมนั่นเอง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ฝั่งผู้บริหารโกรธเป็นอย่างมาก โดยได้ทำการลงโทษชายคนนี้ CM Punk โดนถอดถอนชื่อจากแมตช์การปล้ำชิงแชมป์โลกทันที แต่ทว่าจอห์นซีน่ากลับไม่พอใจ เขาคิดว่า CM Punk มีสิทธิ์ที่จะพูดแบบนั้นได้ แม้มันจะดูแรงไปหน่อยก็ตาม ซีน่าจึงได้เข้าไปคุยกับวินส์แม็กแมนตัวต่อตัว เพื่อขอให้ CM Punk กลับมาชิงแชมป์โลกตามโปรแกรมเดิม และการพูดคุยก็ได้เกิดขึ้นในช่วงท้ายรายการของศึกรอ ทั้งสองต่างยกเหตุผลมาถกเถียงกัน แต่ดูเหมือนว่าเจ้าของสมาคมแห่งนี้จะไม่ยอมรับฟัง เขายังคงดั้งด้นลงโทษ CM Punk ตามเดิม ทำให้ซีน่าจึงใช้ไม้เด็ด ซีน่าได้บอกว่าถ้าวิสและทีมฝั่งผู้บริหารไม่ยอมข้อเสนอที่เขาขอ ซีน่าจะไม่ขอขึ้นปล้ำอีกต่อไป จากนั้นซีน่าก็ได้ส่งเข็มขัดแชมป์โลกคืนให้วิส แล้วเดินหนีกลับไปทันที ต้องบอกว่าซีน่าคือนักปล้ำแม่เหล็กที่ช่วยให้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กอบโกยเงินอย่างมหาศาล หากซีน่าออกจากสมาคมมันจะเกิดปัญหาใหญ่ตามมาแน่นอน นั่นจึงทำให้วิสหมดทางเลือก เขายอมทำตามสิ่งที่จอห์นซีน่าขอ โดยให้ CM Punk กลับมาชิงแชมป์โลกตามโปรแกรมเดิม แต่มีข้อแม้อยู่ว่า หากจอห์นซีน่าแพ้ เขาจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น สัปดาห์สุดท้ายก่อนถึงศึก Money in the Bank วินส์แม็กแมนที่ยังกังวลว่าหาก CM Punk ชนะ ชายผู้นี้จะเอาแชมป์โลกอันล้ำค่าเส้นนี้ออกไปจากสมาคม วินส์จึงได้จับ CM Punk มาเขียนใบสัญญารับรองว่า พังจะไม่ทำแบบนั้น ด้าน CM Punk ก็ได้ทำการต่อรอง ไม่ว่าจะขอเครื่องบินส่วนตัวในการเดินทาง อยากได้ภาพยนตร์ของตัวเอง และขอขึ้นปล้ำในคู่เอกของเรสเซิลมาเนีย เมื่อได้ฟังข้อเสนอทั้งหมดของ CM Punk วินส์เหมือนจะไม่ยอมรับข้อเสนอนี้ แต่เพื่อแชมป์โลกอันแสนล้ำค่าเส้นนี้จะยังคงอยู่ในสมาคมนี้ต่อไป ทำให้วินส์ต้องจำใจทำตามข้อเสนอที่พังบอกมา แต่แล้วจอห์นซีน่าก็ได้มาขัดจังหวะซะก่อน ยอดแชมป์คนนี้ได้บอกว่า หยุดเรื่องข้อเสนอไร้สาระพวกนี้ได้แล้ว เพราะใน Money in the Bank แม้จะเป็นบ้านเกิดของ CM Punk แต่หากวันนั้นมาถึงจริง เขาจะพิสูจน์ให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าเขาจะยังคงรักษาแชมป์เส้นนี้ได้อย่างแน่นอน ด้าน CM Punk ได้ฟังก็ถึงกับหัวร้อนทันที เพราะเขาคิดว่าจอห์นซีน่าด้อยค่าในตัวเขา เขาบอกว่าจริงอยู่ที่เขาเหมือนจะดูต่ำต้อยกว่าจอห์นซีน่า แต่ทว่าคนต่ำต้อยอย่างเขาค่อยๆถีบตัวเองขึ้นมา จนวันนี้คนต่ำต้อยอย่างเขาคนนี้ได้มายืนเคียงข้างกับแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้แล้ว จากนั้น CM Punk ก็เริ่มพูดจาบานปลาย ลามไปถึงครอบครัวของจอห์นซีน่า ทำให้ซีน่าหัวร้อนจึงได้ขาดสติไปชั่วขณะ ได้พลั้งมือไปต่อย CM Punk เข้า จนทำให้เรื่องนี้ถึงขั้นแตกหัก CM Punk บอกว่าหมัดนี้ไม่ได้เรียกสติให้เขากลับมา ความจริงแล้วเขาเบื่อสมาคมแห่งนี้ เบื่อขี้หน้าจอห์นซีน่า เบื่อขี้หน้าวินส์แม็กแมน เบื่อขี้หน้าทุกคนที่อยู่ที่นี่ ในศึก Money in the Bank ที่จะจัดขึ้นในบ้านเกิดของเขา เขาจะเอาชนะจอห์นซีน่า พร้อมเอาแชมป์โลกเส้นนี้ออกไปจากสมาคมแห่งนี้แน่นอน นี่ไม่ใช่การเตือน แต่เขาจะทำจริง เหตุการณ์เริ่มบานปลาย และไม่มีทางแก้ไขได้อีกต่อไป ทางเดียวที่จะหยุดปัญหานี้ได้คือ จอห์นซีน่าจะต้องเอาชนะสถานเดียวเท่านั้น เพราะหากเขาไม่ชนะ แชมป์โลกเส้นนี้จะหายไปจากสมาคม และเขาจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น และแล้วศึก Money the Bank ก็เริ่มต้นขึ้น ศึกแห่งการตัดสินของเรื่องราวทั้งหมด นี่คือวันสุดท้ายที่ CM Punk ที่จะทำงานให้กับสมาคมแห่งนี้ และวันนี้เขาได้ขึ้นปล้ำที่บ้านเกิดของตัวเองอีกด้วย ความมั่นใจฟอร์มในตัวของเขาณตอนนี้ บวกกับเสียงเชียร์ทั้งสนาม นั่นก็ทำให้ยอดนักมวยปล้ำคนนี้ มีความมั่นใจไปอย่างยิ่งว่า เขาจะสามารถกระชากแชมป์และจากไปอย่างสมบูรณ์ได้แน่นอน แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะผู้ครองแชมป์ณตอนนี้คือเสาหลักของสมาคม การที่จะเอาชนะชายคนนี้ในแมตช์ที่สำคัญมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย จอห์นซีน่าเปิดตัวออกมาพร้อมกับเสียงโห่จากแฟนเจ้าถิ่น แต่ยอดแชมป์คนนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจแต่อย่างใด เขาพยายามโฟกัสกับแมตช์สำคัญนี้ เพราะถ้าหากเขาแพ้ เขาจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น แน่นอนว่านี่คือการต่อสู้ที่แบกความหวังอันหนักอึ้งของนักมวยปล้ำทั้งสอง พวกเขามีแรงกดดันเป็นอย่างมาก ทำให้เริ่มการต่อสู้มา ทั้งคู่มีสีหน้าที่ดูตึงเครียด แต่พวกเขาพยายามสู้กันแบบประคอง เพื่อดูเชิงกันไปมา ส่วนใหญ่จะเป็นการจับหักล็อก คอยดูเชิงซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างพยายามให้ตัวเองเป็นฝ่ายได้เปรียบให้เร็วที่สุด แต่ถ้าว่าพวกเขาทั้งสอง รู้ฟอร์มของกันและกัน ทำให้ยังไม่มีใครชิงจังหวะเล่นงานกันแบบหนักๆได้ แต่แล้วจังหวะนี้ CM Punk ในจังหวะเตะเจาะยางซีน่าได้ เขาเตะซ้ำไปซ้ำมาจนซีน่าเริ่มออกอาการเจ็บ พังเลยทำการเล่นงานต่อ จับซีน่าเหวี่ยงไปติดมุม แต่ซีน่าก็โต้กลับพร้อมใส่ท่าอันหนักหน่วง ซีน่ากลับมาฝั่งได้เปรียบบ้าง เขาพยายามใช้ท่าล็อกเพื่อตัดกำลังพังไปพลางๆ ด้านพังก็แก้ท่าได้ทันท่วงที และสามารถกลับมาเป็นฝั่งได้เปรียบอีกครั้ง สองนักมวยปล้ำต่างฝ่ายต่างผลักกันได้เปรียบเสียเปรียบ ทำให้ช่วงนี้ก็ยังดูรูปเกมไม่ได้ว่าใครนั้นเหนือกว่ากัน CM Punk ได้จังหวะเหวี่ยงซีน่าตกเวที จากนั้นพังก็รีบเอาตัวซีน่ามาพาดไว้ที่ขอบเวที พังขึ้นเชือกทันที แล้วทะยานลงมาทิ้งเข่ากระแทกไปที่ท้ายทอยของซีน่าด้วยความแรง มันเป็นการโจมตีที่รุนแรงมาก แต่ก็ไม่มากพอที่จะเอาชนะซีน่าได้ ด้านพังก็รู้แล้วว่าแค่นี้ยังไม่สามารถเอาชนะยอดแชมป์คนนี้ได้ เขาจึงทำการเล่นงานซีน่าต่อไปเรื่อยๆ แม้นักมวยปล้ำอย่าง CM Punk เขาจะไม่ใช่นักมวยปล้ำที่อัดหนักอัดแรง แต่ว่าชายคนนี้จะเน้นสร้าง damage ให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะบริเวณส่วนหัวและบริเวณลำตัว ทำให้การโจมตีของ CM Punk แต่ละท่วงท่านั้นทำเอาซีน่าบอบช้ำเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้เป็นแชมป์ต้องถอยมาตั้งหลักอยู่พักหนึ่ง พังก็ไม่ยอมปล่อยโอกาสได้เปรียบให้หลุดลอดไป เขาจึงตามมาเล่นงาน แต่ซีน่าก็ใช้จังหวะนี้ จับใส่ท่า suplex ข้ามเชือกลงมากระแทกพื้นด้านล่างไปอย่างแรง CM Punk โดนโจมตีท่านี้เข้าไป ทำให้เขาถึงกับนอนแน่นิ่ง และลุกขึ้นมายืนสู้ต่อไม่ได้ ด้านซีน่าเองก็เจ็บเช่นกัน แต่ยังน้อยกว่าพังมาก ซีน่าจึงแข็งใจลากพังขึ้นไปบนเวที พร้อมจับกดแต่ยังได้แค่สองเท่านั้น ซีน่าก็ไม่ยอมลดละ เขาก็เล่นงานต่อไปเรื่อยๆ ด้านพังก็ไม่ยอมลดละเช่นกัน นักมวยปล้ำเจ้าถิ่นคนนี้กัดฟันตอบโต้ซีน่าอย่างสุดมัน ดูเหมือนทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมกันเลย คนหนึ่งโดนโจมตี อีกคนหนึ่งก็สวนกลับแทบจะทันที จนทั้งคู่ร่างกายเริ่มบอบช้ำกันอย่างเห็นได้ชัด จังหวะนี้ CM Punk ในจังหวะเล่นงานซีน่าจนตกเวที เขาไม่รอช้ารีบพุ่งตัวมากระแทกซีน่าที่อยู่ด้านล่าง จากนั้นพังก็ลากซีน่าขึ้นไปบนเวที พังขึ้นเชือกทันที เขากระโดดหมายจะใช้ท่าใหญ่ แต่ซีน่าหลบได้พร้อมใส่ท่านำร่อง Five Knuckle Shuffle ซึ่งก็ทำได้ด้วย และนั่นก็เท่ากับว่าซีน่าเตรียมจะปิดเกมนี้แล้ว เขาจะพังแบกเตรียมใส่ท่า เอ เอ แต่พังก็ไม่ยอมง่ายๆ โต้กลับไปอย่างรวดเร็ว พร้อมจะใส่ท่า จี ที เอส ต่อทันที แต่ด้านซีน่าก็โต้กลับและแก้ท่านี้ได้ทันท่วงที ซีน่าเตรียมจะใส่ท่า เอ เอ อีกครั้ง แต่พังก็ไม่ยอมง่ายๆ ทำให้การต่อสู้นี้ยังคงยืดเยื้อต่อไป ด้าน CM Punk พยายามจะปิดเกมนี้ให้ได้ พังเห็นจังหวะนี้เลยขึ้นเชือกเตรียมใส่ท่าโจมตีอีกครั้ง แต่จังหวะที่เขากระโดดลงมานั้น ซีน่าก็ใช้แรงทั้งหมด อุ้มแบกร่างพังเอาไว้ พร้อมจะใส่ท่าไม้ตาย ด้านพังก็ไม่ยอม พลิกกลับมาจะใส่ท่าไม้ตายของตัวเองเช่นกัน แต่ฝั่งของซีน่าก็ดิ้นหลุดออกมาได้ แล้วรวบขาพังพร้อมใส่ท่า เอส ที เอฟ CM Punk โดนท่าไม้ตายอีกท่าของจอห์นซีน่า มันเป็นท่าไม้ตายที่ทำให้นักมวยปล้ำหลายคนตบพื้นยอมแพ้มาแล้ว พังกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ เขาพยายามดิ้นเอาตัวรอด แต่ครั้งที่จะไปจับเชือก ซีน่าก็ลากมากลางเวที แล้วใส่ท่า เอส ที เอฟ ต่อ ทำให้พังเริ่มหาวิธีใหม่ เขาพยายามหาช่องว่างของท่านี้เพื่อแก้เกมให้ได้ และเขาก็ทำได้ CM Punk เห็นจุดอ่อนของท่า เอส ที เอฟ เขาจึงเอามือมาสอดอย่างรวดเร็ว พร้อมใส่ท่า Anaconda Vice ซึ่งก็ทำได้สำเร็จ นับว่าเป็นการแก้ท่าได้อย่างชาญฉลาดมากๆ แต่นั่นมันก็ไม่มากพอที่จะเอาชนะจอห์นซีน่าลงได้ เพราะซีน่าใช้แรงที่มียกตัวเองและพังขึ้นมา และรีบใส่ท่า เอ เอ ลงไปอย่างคาดไม่ถึง ซีน่ารีบกดทันที แต่เหลือเชื่อที่พังยังยกไหล่ได้ทัน ผู้ชมในสนามเริ่มนั่งกันไม่ติดแล้ว พวกเขาลุ้นไปกับแมตช์นี้ ตอนนี้ซีน่ากำลังคิดหาวิธีที่จะเผด็จศึกโดยเร็ว เขาปีนขึ้นไปบนมุมเสา หมายจะกระโดดลงมาทับพัง แต่คาดไม่ถึงในจังหวะที่เขากระโดดลงมานั้น พังได้แก้ท่านี้ด้วยท่า Power Bomb พร้อมจะปิดฉากด้วยท่า จี ที เอส ด้านซีน่าก็แข็งใจฝืนดิ้นสุดชีวิตจนหลุดออกมาได้ ซีน่าเล่นงานพังจนหมดสภาพอีกครั้ง แล้วรีบขึ้นเชือกเตรียมจะทิ้งขารอบที่สอง ซึ่งรอบนี้เขาทำได้สำเร็จ ซีน่ากระโดดทิ้งขามาทับคอพังไปอย่างแรง พร้อมจับกดทันที แต่พังก็ยกไหล่ได้ทัน ไม่ยอมให้นับสามไปง่ายๆ ซีน่าเริ่มหมดความอดทน เขารวบรวมสติอีกครั้ง และกำลังจะปิดเกมนี้ด้วยท่าไม้ตายของเขา ด้าน CM Punk ที่อยู่ในสภาพที่อิดโรย ก็ค่อยลุกขึ้นมา ซึ่งซีน่าเห็นจังหวะนี้เขาก็ได้จับพังมาใส่ท่า เอ เอ ด้วยความรุนแรง พร้อมจับกดอีกครั้ง แต่ไม่น่าเชื่อที่ CM Punk ยังยกไหล่ได้ ซีน่าไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง นักมวยปล้ำน้อยคนนักที่จะทนท่าไม้ตายของเขาติดต่อกันได้ เขาจึงไปถามกรรมการว่าเมื่อสักครู่นี้กรรมการนับช้าหรือไม่ ด้านกรรมการสกอตอาร์มสตรองก็บอกว่าตัวเขานั้นนับด้วยความเร็วปกติ ทำให้ซีน่าถึงกับผิดหวังเลยทีเดียว แต่การตัดสินของกรรมการคือสิ่งที่เด็ดขาดแล้ว เขาต้องรับความจริงกับเรื่องนี้ให้ได้ ทำให้ซีน่าหมายจะใส่ เอ เอ อีกครั้งเพื่อจบเกมนี้ แต่คราวนี้เขาจะทำให้ เอ เอ ดูรุนแรงที่สุด ซีน่าได้แบกร่างพังไว้บนมุมเสา เขากำลังจะใส่ท่า เอ เอ จากยอดมุมเสา แต่พังก็ไม่ยอมง่ายๆ เขาดิ้นสุดแรงแล้วรีบเกี่ยวคอซีน่าลงมาทันที ซีน่ากระเด็นไปติดมุมอีกฝั่ง แต่เขาก็พยายามฝืนสังขารตัวเองให้ลุกขึ้นมาสู้ต่อ แต่จังหวะที่ลุกขึ้นมานั้น เขาก็โดนพังเอาเข่ามากระแทกหน้าไปอย่างแรง และโดนท่า จี ที เอส ต่อทันที แต่โชคดีที่ซีน่ากระเด็นตกเวทีเลยรอดพ้นจากการกดนับสามไปได้อย่างหวุดหวิด ด้านพังรู้สึกเสียดายมาก เขาจึงลงไปลากซีน่าขึ้นมาบนเวทีหมายจะจับกด แต่ด้วยความล้าและความบอบช้ำทำให้ทุกอย่างมันดูช้าไปหมด และในจังหวะนั้นเจ้าของสมาคมอย่างวิสแม็กแมนพร้อมกับจอร์เรเนติสก็ออกมาที่หน้าเวทีทำให้พังเริ่มระแวง แต่ทว่าเขาต้องทำหน้าที่ของเขาให้เสร็จสิ้นก่อน พังลากซีน่าขึ้นไปบนเวทีหมายจะกดซีน่า ซึ่งช่วงเวลานั้นมันนานมากพอที่จะทำให้ซีน่ามีเวลาตั้งหลักได้ ซีน่าจึงฉวยโอกาสตอนที่พังกำลังจะกดตัวเขา รีบชิงจังหวะรวบขาและรีบใส่ท่า เอส ที เอฟ อีกครั้ง ด้านวิสเห็นโอกาสดีจึงสั่งให้จอร์เรเนติสไปสั่นระฆังยุติแมตช์นี้เพื่อให้ซีน่าเป็นฝ่ายชนะ แต่ซีน่าไม่ยอมเขารีบลงมาเล่นงานขัดขวางจอร์เรเนติส ซีน่ารู้ดีว่าวิสนั้นหวังดี แต่สิ่งนี้มันไม่ใช่วิธีชนะที่แบบใสสะอาด ซึ่งมันขัดกับตัวเขาเป็นอย่างมาก ซีน่าเดินไปต่อว่าวินส์ จากนั้นเขาก็ขึ้นไปบนเวทีอีกครั้ง และนั่นก็มีเวลาให้พังฟื้นตัวได้ จังหวะที่ซีน่าขึ้นไปบนเวที พังก็รีบจับซีน่าใส่ จี ที เอส อย่างรวดเร็ว พร้อมกดทันที หนึ่ง สอง สาม แชมป์โลกเปลี่ยนมือ CM Punk เป็นฝ่ายชนะ ท่ามกลางความดีใจของคนดู แต่ด้านของวิสแม็กแมนยังไม่ให้จบเรื่องนี้ไปง่ายๆ เขาสั่งให้ทีมงานหลังฉาก ให้เอาตัวอัลเบอร์โตเดเรโอมาใช้สิทธิ์กระเป๋า Money in the Bank เพื่อ cash in แชมป์โลกของพังณตอนนี้เลย ซึ่งไม่กี่วินาทีเดเรโอก็ออกมาตามคำสั่ง ได้ไม่รู้ด้วยความดีใจ หรือความร้อนรน หรือตื่นเต้นอะไรก็ไม่ทราบได้ เดเดโอวิ่งทะเลอะทะล่าเข้ามาบนเวที จนไม่ทันระวังตัวเอง พอรู้ตัวอีกทีก็โดน CM Punk เข้ามาเตะก้านคอจนหลับคาเวที จากนั้น CM Punk ก็รีบหนีออกไป เขาวิ่งออกไปทางฝั่งของคนดู แต่ก่อนที่พังจะออกไปนั้น พังได้ส่งจูบให้กับวินส์แม็กแมนเพื่อส่งสัญญาณว่าเขาจะไปแล้ว ไปพร้อมกับแชมป์โลกอันล้ำค่าเส้นนี้ด้วย ด้านวินส์ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดมันก็เกิดขึ้นจริงๆ CM Punk ได้เอาแชมป์โลกที่เขาหวนแหนออกจากสมาคมนี้ไปต่อหน้าต่อตา เรื่องนี้ทำให้เขาโกรธแค้น CM Punk เป็นอย่างมาก และเรื่องนี้เขาจะไม่ให้อภัยจอห์นซีน่าได้อีกต่อไป หลังจบศึกมันนี่เดอะแบงค์อีกหนึ่งวันต่อมาในศึกรอ วินส์แม็กแมนได้เรียกตัวจอห์นซีน่าออกมาเพื่อแสดงความรับผิดชอบ วินส์นั้นตั้งใจจะไล่จอห์นซีน่าออก แต่โชคดีที่ Triple H ผู้เป็นลูกเขยของวินส์ได้เข้ามาขัดขวางก่อน เขาเข้ามารวบรวมอำนาจทั้งหมดเกี่ยวกับสมาคมแห่งนี้แทนวินส์จนหมดสิ้นแล้ว นั่นจึงทำให้จอห์นซีน่ารอดพ้นจากการถูกไล่ออกอย่างหวุดหวิด และเหตุการณ์ทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ CM Punk จะเป็นอย่างไรต่อไป จอห์นซีน่าหลังจากรอดพ้นจากการถูกไล่ออก เขาจะมีเป้าหมายอะไรอีกต่อจากนี้ ทางสถานีปล้ำเคยทำเรื่องราวไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ สามารถรับชมคลิปดังกล่าวได้เลยในช่องของเรา และก่อนจากกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อๆไป ก็ติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้ เพื่อที่ไม่พลาดเรื่องราวมวยปล้ำแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปตัวนี้ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่การสนับสนุนสถานีมวยปล้ำเรื่อยมา สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ